สวัสดีครับ โบราณท่านเตือนใจให้สติ ศีลปัญญาสมาธิสามประสาน เป็นคมคิดคมคำนำวิญญาณ อมตะนิรันดร์กาลที่ควรจำ ในยามโกรธก็อย่าเผลอปริปากพูด ความในใจจะโป่งปูดทำให้ต่ำ เมื่อทุกข์ใจให้อย่าคิดและอย่าทำ โอกาสพลาดจะกลายกล้ำให้ต่ำตม ในชั่วยามที่ทำผิดอย่าคิดมั่ว หาเหตุอ้างเพื่อแก้ตัวเอาตัวข่ม ถ้าหากกลัวก็ต้องแก้อย่างเฉียบคม จะไม่หนีแบบเรือร่มจมอย่างเดียว ในยามใดอารมณ์ดีมีความสุข ถ้ากลัวทุกข์ก็อย่าได้ไปเสี่ยงเสียว คำสัญญาถ้าแม้พลาดแค่ครั้งเดียว มันจะเอี่ยวเกี่ยวก้อยไม่ปล่อยมือ มีปัญหาเข้าถาโถมอย่าจมปลัก ให้ตั้งหลักแก้ไขอย่าใส่ซื่อ ในปัญหาทุกปัญหาอย่ามัวยื้อ อย่าละหรือให้ปล่อยบ้างให้ช่างมัน อย่าเถนตรงลงมือถือสัจจะ เอาทุกอย่างเป็นภาระใช่สร้างสรรค์ ขอให้คิดขอให้ตรองอย่างเท่าทัน เขากับเราใช่ต่างกันมันเรื่องจริง ครูเล็กลำปางวรรณกรออนไลน์ สิ่งที่เรามีอยู่จะหลุดลอยจากเราไปทีละสิ่งไม่เร็วก็ช้า สัจธรรมเช่นนี้จะเกิดขึ้นกับทุกชีวิตทุกอย่างเพียงแค่ชั่วคราว ไม่มีอะไรที่มาแล้วไม่ไป แม้บางสิ่งจะไม่ไปจากเรา แต่สักวันหนึ่งเราต้องจากสิ่งนั้นไปเองนะครับ